สวัสดียามเย็นทุกคนพาชมบรรยากาศตลาดออโต้คาซ่าครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าทุกคนบรรยากาศครับบรรยากาศตลาดรถออโต้คาซ่ารามอินทรากมเจ็ด บรรยากาศยามเย็นทุกคน ตลาดแล้วก็ตลาดเรา ยามเย็นครับยามเย็น ท้องฟ้ายามเย็น ตลาดรถยามเย็นออโต้คาซ่ารามอินทรากมเจ็ดครับ พาชมรอบๆ พาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ตลาดรถก็ตลาดรถ ยามเย็นครับยามเย็น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน พาชมรอบๆ เก็บภาพบรรยากาศยามเย็น